ค่ะตั้งแต่วันจันทร์นะคะเราได้ฟังมุมมองการวิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจทั้งในต่างประเทศแล้วก็ถึงในประเทศของบ้านเรามาจากคุณอุสรา วิไลพิชญ์นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยมาติดต่อกัน วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้คงหนีไม่พ้นเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทนะคะเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี้ในการเตรียมพร้อมไหนๆวันนี้ก็มาคุยกันแล้วนะคะขอคาดการณ์ไตรมาสนี้ได้ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
Standard Chartered เนี่ยมองว่าเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่รวมถึงค่าเงินสกุลอื่นๆเพื่อผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ใช้เป็นแนวทางในการที่จะมาเตรียมปรับตัวด้วย
อืม ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของ ค่าเงินยูโรนะคะ
ค่ะ
เรามองว่าอาจจะ อ่อนค่าไปถึง 1.25 เลยก็ได้
1.25 เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยอยู่แถวๆ 1.228 หรือ 27 ปลายๆ
28 ค่ะ
ก็ลงมาอย่างต่อเนื่องจาก 1.38 นะคะ
ค่ะ
ก็ เราค่อนข้างห่วงความไม่แน่นอนทางการเมืองในอิตาลีก็อาจจะเห็นเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าต่อได้อีกส่วนเงินเยนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คิดว่า น่าจะยังผันผวนมากนะคะอ่อนค่าในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเร็วมาก นะคะ
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
โดยธรรมชาติเนี่ยน่าจะต้องมี technical rebound บ้าง
อือฮึ
ไม่มากก็น้อยแต่ ถ้าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ย บอกว่าแนวนโยบายจะไปทางไหนเนี่ย มันจะไปทางนั้น <laughs> อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมใจว่าค่าเงินเยนเนี่ยมันอาจจะ
ค่ะ
อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นภาคธุรกิจที่ต้องทำธุรกรรมหรือมีคู่ค้าอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยคุณต้องคิดถึง
อือฮึ
ซีนารีโอหรือแนวโน้มแล้วแหละว่า ถ้าหากเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่เราจะต้อง เตรียมพร้อมว่าถ้าหากเนี่ยเยนอ่อนค่าต่อไปเรื่อยๆไปที่ในอนาคต110
What if ค่ะ จะถึงไหม
120
อ๋อคือต้องคิดเผื่อไว้ก่อนขนาดนั้น
คิดเผื่อไว้ก่อน เพราะตอนนี้เราต้องรีบดูแล
อืม
ตัวเรานะคะ
ค่ะ
แล้วสมมติเงินบาทให้คงที่อยู่เท่านี้ก็ได้อยู่ที่30สมมุติ
อือฮึ ค่ะ
ถึงตรงนั้นเนี่ยธุรกิจเราจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้เตรียมพร้อมรับถ้าไม่เกิดก็ดีแต่ถ้ามันเกิดเนี่ยเราจะไม่ตื่นตระหนกเราพร้อมในการที่จะปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจทันทีว่าเอ๊ะหรือเราจะหาตลาดมากขึ้นหรือเราจะต้องป้องกันความเสี่ยงหรือเราจะต้องรีบปรับเรื่องของการผลิตวัตถุดิบทำอย่างไรให้เราอยู่รอดได้
อือฮึ ค่ะถ้าเกิดก็ เราพร้อมอยู่แล้ว อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ คือต้องตื่นตัวอยู่ตลอด
ต้องตื่นตัวหาวิธี ซึ่งต้องพูดในเชิงแบบนี้ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารายละเอียดของธุรกิจแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
แต่เราให้เห็นภาพให้จินตนาการนิดนึงว่าเอ้ยมันจะต้องมีการปรับตัวแบบนี้เพื่อพร้อมรับสถานการณ์นะคะแล้วก็
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ในแง่ของทิศทางเงินบาทก็คงจะอยากรู้แน่นอนนะคะก็
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยณวันที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยบาทมันก็อยู่แถวๆ29.20 บาท
อือฮึ
นะคะ ก็ แรงกดดันนะคะที่จะทำให้บาทแข็งค่ามากไปกว่า 29 เนี่ย เชื่อว่ายังมีอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เรื่องของแนวนโยบาย เป็นสิ่งที่อาจจะกระทบนะคะถ้ามีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเช่นถ้าเกิดมีการลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะคะในการประชุมครั้งหน้าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ช่วย มีผลในเชิงจิตวิทยาบ้างนะคะทำให้เงินบาทเนี่ยอาจจะกลับอ่อนค่าได้บ้างในเชิงจิตวิทยาแต่ว่าข้างบนเนี่ย
อือฮึ
มันจะยังเป็นมีแนวต้านที่สำคัญมากๆสำหรับดอลลาร์บาทก็คือ 29.50 บาทเพราะเดิมเนี่ยมันคือแนวรับ ในรอบหลังวิกฤตที่สำคัญแต่พอมันหลุดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับขึ้นไปมันไม่ง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ใช่
ต้องดูตรงนี้หรือถ้าไม่นั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าไตรมาส 2เนี่ย ถ้าหากมีสถานการณ์ต่างๆภายในประเทศเนี่ยอาจจะทำให้เกิดมีความผันผวนแต่ว่าด้านบนเนี่ยอาจจะไม่มากนะที่เงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะ ดอลลาร์บาทเนี่ยอาจจะมีการกลับขึ้นไปเหนือ30
ค่ะ
บาท
อือฮึ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราดูเม็ดเงินนะคะ
อือฮึ
สมมติว่า ตลาดหุ้นเนี่ยเกิดเป็นอะไรไป
ค่ะ
นะคะเงินต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย มันแค่หลัก 70,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ใช่ไหมคะตรงนี้อาจจะมีความอ่อนไหว แล้วถ้าเกิดมีการออกไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกับเงินบาทที่อาจจะมีการอ่อนค่าบ้างแต่เราอย่าลืมนะคะว่าเงินที่เข้ามาในตลาดตราสารหนี้เนี่ยสเกลมันเยอะกว่าเยอะ
อือฮึ ใช่
ปีที่แล้วเข้ามา 2-3 แสนล้านปีนี้เนี่ยเฉพาะมกราคมกุมภารวมกันแค่ 2 เดือนแสนล้าน
แปด อืม
แค่มกราคมกุมภารวมกันแสนล้านมากกว่าตลาดหุ้นทั้งปีอีกที่เงินเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อือฮึ
คนอาจจะ มีเรื่องของการ take profit ในตลาดหุ้นเกิดขึ้น
อือฮึ
แต่เงินเนี่ยเงินบาทเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่อนค่ามากก็ได้เงินบาทจะอ่อนค่าได้มากถ้าหากเกิดกรณีที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่เอาเงินมาลงทุนในตลาดพันธบัตรของเราซึ่งในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
foreign holding ก็คือยอดสะสมที่นักลงทุนต่างประเทศถือพันธบัตรบ้านเราเนี่ยมันประมาณ800,000
อือฮึ
ล้าน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเงินตรงนี้มันออกไปเนี่ยอันนี้มันถึงจะมี
เป็นวูบเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
มันจะวูบเลยแต่ถามว่า เหล่านี้เนี่ยเขามาด้วยการลงทุนระยะยาวเขาคงไม่ใช่จู่ๆเข้าๆออกๆนะคะอย่างที่หลายฝ่ายก็
อือฮึ ค่ะ มองเอาไว้
พูดถึงแล้วก็มองเอาไว้แม่เนี่ยก็ต้องเตรียมใจว่าเงินบาทเนี่ยถ้ามีการแกว่งตัวอ่อนค่าเนี่ยด้านบนมันยังจะติดที่ 29.50 ส่วนข้างด้านล่างเนี่ยมันพร้อมจะลงมาต่ำกว่า 29 ตลอดเวลาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความผันผวนตรงนี้แล้วก็อยากให้ผู้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ประกอบการเนี่ยอย่ามองเฉพาะดอลลาร์บาท
ค่ะ
ให้มองด้วยว่าประเทศคู่ค้าของเราคือใครเพราะว่าถ้าเกิด เยนถ้าประเทศคู่ค้าของเราเป็นญี่ปุ่นสมมุตินะคะ ความเปลี่ยนแปลงของดอลลาร์บาทเนี่ยมันอาจจะไม่มากพอ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับความเปลี่ยนแปลงของเงินเยน ที่มันอาจจะแกว่งตัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยไปดูมากกว่าว่าเราเองเนี่ยมี
ค่ะ
exposure กับสกุลเงินหลักเนี่ยอะไร
ค่ะ
นะคะ อันนั้นอาจจะมีนัยยะมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ชัดเจนในทุกประเด็นนะคะสำหรับไตรมาส
ค่ะ
2ตรงนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอุสรามากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ติดตามกันครบถ้วนทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นน้ำมันแล้วก็รวมถึงค่าเงินบาทด้วยนะคะแต่ว่าไปปิดท้ายกันที่ตลาดทองคำกันบ้างนะคะมีการปรับลดลงมานะสำหรับทองคำ350
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำนั่นเองนะคะวันนี้ก็เรียกได้ว่าลงกันแทบจะทุกตลาดเลยนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากทาง KBank กันนะคะไปติดตามกันค่ะ